ราคาทองคำกำลังยืนอยู่บนเส้นทางระทึก สรุปภาพรวมตลาด Gold Future ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เราจะเจาะลึก สี่ ผลิตภัณฑ์หลักทั้ง จี เอ สิบ แซด ยี่สิบห้า จี โอ ซี ยี่สิบห้า ยู เอส ดี ซี ยี่สิบห้า และ Swiss ยี่สิบห้า พร้อมกลยุทธ์ที่สามารถนำไปใช้จริงได้ทันที Gold Future จี เอ สิบ แซด ยี่สิบห้า แนวรับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แนวต้าน ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท สัญญา จี เอ สิบ แซด ยี่สิบห้า เพิ่งก่อตัวเป็นแท่งเทียนรูปแบบ Inverted Hammer ซึ่งตามทฤษฎีแท่ง Inverted Hammer มักบ่งชี้แรงขายที่อาจซัดราคาย่อตัวลง ลองนึกภาพว่าหลังจากราคาพุ่งขึ้นแล้วโดนตีกลับก็จะมีโซนที่เสี่ยงต่อการดิ่งลงสูง and this is the part most people miss. เมื่อราคายืนไม่ผ่านแนวต้าน ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท เราแนะนำให้ short ตรงจุดนี้ โดยตั้งเป้ากำไรที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และตัดขาดทุนทันทีหากราคายืนเหนือ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไป Gold Online Future จี โอ ซี ยี่สิบห้า แนวรับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สามพันแปดร้อยสามสิบสามพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ จี โอ ซี ยี่สิบห้า โชว์สัญญาณ double bottom ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าราคาจะฟื้นตัว แต่สังเกตว่าเรายังแนะนำรอเปิด short จากแนวต้าน สามพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ but here's where it gets controversial โดยตั้งเป้าทำกำไรที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และตัดขาดทุนทันทีเมื่อราคายืนเหนือ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ขึ้นไป ยู เอส ดี Future ยู เอส ดี ซี ยี่สิบห้า แนวรับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท แนวต้าน สามสิบสองจุดศูนย์ห้า บาท ราคา ยู เอส ดี ยี่สิบห้า ถูกกดดันบริเวณแนวต้าน สามสิบสองจุดศูนย์ห้า บาท จนสร้างแรงขายดันให้ราคาย่อตัวลงการ short ในจังหวะนี้จึงน่าสนใจ โดยตั้งเป้ากำไรที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท และตัดขาดทุนหากราคากลับมายืนเหนือ สามสิบสองจุดศูนย์ห้า บาทอีกครั้ง Silver Online Future Swiss ยี่สิบห้า แนวรับ สี่สิบสี่จุดสามห้า ดอลลาร์ แนวต้าน สี่สิบห้าจุดสามห้า ดอลลาร์ Swiss ยี่สิบห้า ไต่ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน สี่สิบห้าจุดสามห้า ดอลลาร์ แต่ยังไม่ผ่านช่วงนี้ถือเป็นโอกาสเสี่ยงรอเปิด short จากแนวต้านดังกล่าว โดยตั้งเป้าได้กำไรที่ สี่สิบสี่จุดสามห้า ดอลลาร์ และตัดขาดทุนหากราคาทะลุ สี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ขึ้นไป คุณคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองเหล่านี้ จุดไหนที่คุณเห็นด้วยหรือขัดแย้งบ้าง แสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้เลย